รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ การเลี้ยงนกเขาใหญ่รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ตลอดถึง ท่านที่เข้ามาติดตามช่องบังยาซีนนกเขาใหญ่แดนใต้นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ผมนัดพี่เบา นะครับ มาต่อนกกันที่ไม้ เลียวตันนะครับ ตรงนี้นะครับตรงป่าสวยงามพี่น้องครับ นี่นะครับที่ต้นเปล่าต้นนี้นะครับที่มีเลี้ยวตันอยู่นะครับยังมีเลยนะครับ นี่นะพี่เบ้ามาถึงแล้วนะครับ นะครับ สวัสดีครับพี่เบ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้วนะครับกับเซียนอาจารย์เบ้า เซียนเก่งตัวไม่เลย <laughs> เราขั้นอยู่ตัวแต่ว่าใส่กุ๊กเวอร์ เลี้ยวหลักเลี้ยวเกม
ลูกหลาก็มันไม่นั่นต้องมาฟังแต่ว่า
เสียงเล็ก
ไม่ก็มาเล็กไม่
ผมไหวขึ้นเลยตรงนี้ที่ ยังว่า
ผู้มา บางมันไปขึ้นตรงนี้ที
ทำไม
โซ่ขวดขวาตะลุงยางร้อยเสียง
พ่อแม่ขึ้นมาบ้านนู้น
ไม่ขึ้นไม่พื้นเราขึ้นทางขวา แล้วกลางดินเนาะ
มาเกิด
ไม่พื้นข้าไปเท่าได้ นั่นไปคุณเราจากกันเพไปต่อ
หนังกันกันอยู่ไหนนวลนะ
แล้วก็ขวานี่ นั่น ต้องไปขวาแล้วนี่ ก็บางตั้งได้อะใส่ขวานั่น
มือตั้งเก็บไหม
ไม่เก็บ
นี่นะครับไม้นี้เป็นไม้ตีปีเบาไม้ไว้นะครับตรงนี้ก่อนแต่ว่า ได้กูอ้างไปนะครับตรงนี้นี่ ตรงรอตรงนี้นะครับ วันนี้มาย้ำเลขที่ก่อนนะครับเพราะว่าข้างในนี้มันมี เลี้ยวตันอยู่นะครับพี่น้อง ในข้างในนี้ตันเปล่าตันนู้นนะครับ ข้างในอยู่ประจำนะครับ ครับเต้วนู้นนะครับเต้ว ตันเปล่านี้นะครับ กำลังกาบานนู้น นะครับมีเลี้ยวตันมาอยู่นะโขนึงนะครับพี่น้องครับ ตรงเสื้อมันจะออกลูกนะครับ นะครับตรงควายยามเจ้านะครับ ทีนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพี่น้องครับ ครับมาติดตามชมเลยนะครับ เดี๋ยวให้ไปเบ้าลงเจ้า บุญรอดนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับไปเบ้ากำลัง ปักขึ้นนะครับพี่น้องครับ อาจารย์เบ้านะครับ ปักช่วยนะครับพี่น้องครับมีพี่เสื้อสองตัวนะครับขออยู่พอดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> จังนะครับพี่น้องครับ
นี่พี่เสื้อ
นี่ มันคงจะนอนตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับพี่น้อง ตื่นเช้าคนเปื่อนได้เปรียบนะครับพี่น้องครับ เพราะว่านกที่จับก็ตื่นคนเปื่อนจะจับอาหารได้คนใครนะครับพี่น้อง ผมจะขึ้นคุยกับพี่เบ้ามาตั้งแต่ตี 4กว่าๆนะครับพี่น้อง พี่เบ้าอยากขึ้น กินกาแฟผมว่าอยากขึ้นกินกาแฟนะครับ
ผมกินเสร็จนานนะออโต้
เนี่ยครับการปักกลิ่นของพี่เบ้านะครับ เคยทำไว้เลยไปหลายครั้งเลยนะครับ ไม่ได้ไปบุญรถ
นู่นเลย
ตัวเนี้ย
ดอนนกต่อ
ฮะ
ดอนนกต่อ
ดอนนกต่อ ที่อันก้อนเดี๋ยวไว้กับผมอันก้อนนั่นเลย
บังเกิดไปยัง
ตอนนั้นไม่ใช่วันนั้นเลยที่ข้างบ้านผีไม่ใช่
ไม่ใช่
ตรงนี้เหรอ
ลูกวัน
ตอนเดี๋ยวได้มาถึงเป็นตอเม็ดเลยตอนตรงนั้น
ได้มา7 วันนี่ตอนนั้น
7 วันเป็นตอนะครับ นี่นกตัวนี้นะครับดอนนกตอของพี่บ้าวนะผมยังไม่เคยไปตีไม้นั้นนะครับไม้แต่ว่า
ยัง
ต่อได้ถึงกับเป็นตอทุกตัวเลยนะครับ7 วันนะครับเป็นตอเลยนกเก่งมากนะครับได้วัน
ก็นาพุ่มนาทุ่มมาได้ก็7 วัน แต่ก็ต่อเดี๋ยวนี้อย่างต่ออยู่เลยนกตัว
นกเสียงดีไหมพี่นะ แต่ว่าการว่ามันนกเป็นตอนี่ไม่ต้องเอาเสียงอย่างเดียวหรอมันจะว่าใจโต
เที่ยงดีไป แต่ช่วงนี้ไม่ไอ้อินนั้นไป เขาอ่างไปมันเที่ยงไม่ดีอ่ะ ผมไม่ได้ไปนานเลย เดี๋ยวป่าบังไว้ที่ดอนนั้น
ผมเดี๋ยววันหลังออกไปสักทีไปเลย
ลาดได้ตัวได้ตัวนั้นเนี่ยกาตัว ไอ้นู้พาไปได้ท้องตัวเป็นนกต้อไป หาทุ่ม
นะครับมาติดตามชมเลยนะครับพี่น้อง ว่าวันนี้ จะมีเชลยไหมนะครับเจ้าบุญเจ้ามดแดงจะพาเชลยตัวที่15มาได้ไหมนะครับวันนี้นะครับ ฝากพี่น้องได้ไหมนะครับ นั่นนะครับ ครับพี่น้องครับ ผมย้ายไม้เจ้ามดแดงนะครับเมื่อกี้มันมีนกวาดนะครับซึ่งการนกไม่มานะครับนึกผมย้ายเจ้ามดแดงไว้ตรงนี้นะครับนู่นนกป่ามาเลยนะครับพี่น้องครับ มาคู่เลยนะครับ คู่สู้กับเจ้ามดแดงเลยครับพี่น้องครับ คู่ช่วยนะครับพี่น้องมีอ่างหน้าด้วยนะครับนกป่าตัวนี้นะครับ เที่ยงกลางเต็มนะครับกลางเต็ม หาง่ายใหญ่นะครับ มาอีกตัวนะครับพี่น้อง มาอีกตัวครับพี่น้องครับ เหยียบเร็วนะครับพี่น้องครับ พายเหยียบเร็วนะครับพี่น้อง คนรุดมากเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับอาจจะเลยกล้องจะหมดแดงนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีได้มั้งนะครับพี่น้อง สวยนะครับพี่น้องครับนกตัวนี้หน้าตาสวยมากนะ แตกมาน้ำครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ แตกมาน้ำเม็ดเลยนะครับพี่น้อง แตกมาน้ำคนลุดหมากนะครับใต้คนนี้แตกมาน้ำเป้เลยพี่น้องครับ นี่ว่าเละจัดไม้นะครับเพราะว่าผม ใต้คนเดียวนะพี่เบาอยู่อีกด้านนึงครับพี่น้องครับ ห้างยาวนะครับพี่น้องห้างบัวใหญ่กับกรามรถตูดนะครับพี่น้อง บัวได้ถ้วยดี เก็บนะครับพี่น้องตัวนี้นกเป็นตัวนกตัวใหญ่นะครับปีกได้ลุดหมากนะครับพี่น้อง แต่คนแก่ แข็งสวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับแข็งใหญ่สั้นนะครับพี่น้อง นี่ครับแข็งใหญ่มากเลยพี่น้องครับ ก็ไม่เทียบเลยกับไอ้ได้ดี นะครับ มันใหญ่มากเลยครับพี่น้องครับว่าแข็งเข้าธรรมดานะครับนี่พี่น้องเลย ผมเก็บนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เชลยตัวที่ 15 ของเจ้ามดแดงนะครับพี่น้องครับ เป็นนกใหญ่นะครับ นกใหญ่ คล้ายๆ ลูกมาเลย์เลยครับ ใหญ่มาก คล้ายๆ ลูกผสมนะครับพี่น้องครับ จัดให้มดแดงสักนิดนะครับพี่น้องครับ เป็นขวัญกำลังใจของมันนะครับ แดงเอา ได้ ได้ พี่น้องครับ ผมขึ้นเจ้ามดแดงไว้ที่เดิมอีกครั้งนะครับ ลองแลว่าจะมีนกป่ามาอีกไหมนะครับ เพราะมันมีอยู่อีกคู่นะครับพี่น้องครับ เป็นนกคู่อ่างด้วยนะครับ ตัวที่ผมได้เมื่อกี้เป็นนกคู่อ่างหน้านะครับพี่น้องครับ อ่างหน้า สักคำสองคำแหละครับพี่น้องครับ ในคลิปน่าจะเห็นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยินชัดไหมนะครับ ตรงนี้ผมเคยได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนถ้าพี่น้องจำได้นะครับ เมื่อคลิปประมาณวันที่ 17 นะครับ ประมาณวันที่ 17 16 17 ทำนั้นแหละ แถวนั้นแหละครับ ผมมาต่อตรงนี้แล้วก็ได้ไปติดต้นตรงนี้แหละ ไม้ตรงนี้แหละครับ ตรงนั้นเป็นนกเรียก มันเป็นนกคล้ายๆ ว่าเรียกคู่นะครับ ตัวนั้น ตอนนี้ครับผมก็พาไปชำไว้นะครับ แล้วก็ได้ไปอีกตัว ตัวนี้มีอ่างหน้านะครับ แต่ว่าเสียงขันนั้นผมไม่ได้ยินชัดเจนว่าเป็นตัวนี้ เป็นตัวเสียงใหญ่นั้นไหมนะครับ มันมีตัวเสียงใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ผมลองขึ้นไปเลยอีกทีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีนกมาอีกนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่านกตัวนั้นมันดิ้นจัดนะครับ ถึงผม ขนก็หลุดมาก ผมก็เลยไปเอาลง ผมไม่อยาก ไม่รอแพ็คคู่นะครับ ลองดูนะครับพี่น้องว่ามันจะมาอีกไหมนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ย้ายไม้มากะนกมาสู้แต่ว่าไม่ลงมันนะครับ ตัวนั้นก็ไม่ลงนะครับ ฝนก็ตกพอดีนะครับ นู่นพี่น้องกำลังมานะครับ มาไม่ถึงผมที มาประปรายเลยนะครับ นะครับ ข้างหน้าเหมือนฝนนัดครับพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องบังยาซีนนกเขาใหญ่แดนใต้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตามล่าเชลยต่อนกมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ